สวัสดีกทมครับกทมวันนี้ครับดูถนนครับนี่ครับ หน้าราบ11นะครับผมนี่ครับถนนกทม กรมทหารราบ11นี่ครับ ชมดูครับ ราบ11ราบ11ครับไม่มีรถเลยครับวันนี้ นี่ก็เป็นสถานีรถไฟบางบัวครับ นี่บางบัว สถานีรถไฟฟ้านะครับ ไม่รู้ใช้ชื่อบางบัวเลย แต่เป็น รถส่งของปลักลาย บางบัวครับสถานีรถไฟฟ้าบางบัวโอเคบางบัวนี่ครับ มหาวิทยาลัย ศรีปทุมนะครับ วิทยาลัย ด้านโน้นก็แทบไม่มีรถเลย การซ่อมไฟฟ้าอยู่ด้านโน้นนะครับ กระเช้ารถไฟฟ้า สถานีรถไฟอีกสถานีหนึ่งแล้วนะครับผมสถานีกรมป่าไม้ครับนี่ครับกรมป่าไม้ สถานีรถไฟก็ผมว่าไม่ได้ ห่างกันเท่าไหร่นะครับ กรมป่าไม้ กรมป่าไม้เสร็จแล้วก็ไปสถานี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ก็ใกล้กันไม่ไกลมาก ผ่านโรงเรียน สารวิทยานะครับแล้วก็กรมป่าไม้อยู่ด้านขวานะครับในกรมป่าไม้ กรมป่าไม้อยู่ด้านขวา ก็มีรถ ปะปลายนะแบบนี้แต่ไม่เยอะปกติตรงนี้จะติดเลยแหละครับติดเลยแหละ ก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตรงนี้โอ้โหติด ยับเยินเลย ติดเป็นยาวเหยียดเลย นี่ครับ ถึงแล้วนะครับด้านหน้าก็จะเป็นสถานี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ตรงนี้จะเป็น เขต โรงพยาบาลสัตว์แล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับนี่ครับด้านขวามือนี้มาเป็นโรงพยาบาลสัตว์นะครับ ครับ ศูนย์โตโยต้านะครับอยู่ด้านนี้ที่อยู่ใกล้ๆกับ ธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับ ธกส.นะครับนี่ครับธกส.ใหญ่เลยอยู่ตรงนี้นะครับธกส.ใหญ่ ครับธกส.ใหญ่ ตรงนี้ก็เป็นสถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ